ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ จากจังหวัดพะเยา ที่ผมนำภาพ ธรรมชาติมาฝากพี่น้องในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นบริเวณ อยู่ที่ สวนภาวนาหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยเขาก่ำ อำเภอจุนจังหวัดพะเยา เนื้อที่บริเวณตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดเนี่ย ประมาณร่วม 10 ไร่ด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็อยากจะเล่าให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับฟัง พอคร่าวๆนะครับ ก็คือ แต่ก่อนบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นป่า เขาเรียกว่าป่าเสื่อมโทรมเนาะ ต้นไม้ต่างๆเนี่ย มีน้อยมากนะครับ ก็เต็มไปด้วยหญ้า แล้วก็ เครือ ต่างๆรก ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ พอดี มี ญาติโยม นะครับที่ มีความศรัทธาใน พระพุทธศาสนาได้ นำที่ตรงนี้นะครับ ถวาย ให้ เป็นธรณีสงฆ์นะครับ ให้กับ ท่านอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ธนาคมสุเมโธ นะครับ เสร็จแล้วก็มี คณะญาติโยมนะครับ ที่ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา รวมทั้งกระผมด้วย คุณเจนจิราด้วย แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ไปร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อที่จะนำพื้นที่ตรงนี้นะครับมาพัฒนา ด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มเติม นะครับ ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมานะครับ เราก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็นำ ต้นไม้ต่างๆนะครับไปปลูก เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้นะครับ เรา ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย ผมมีแนวคิดนะครับ ที่จะนำ พี่น้อง มวลสมาชิกของ High Workshop นะครับ มา เที่ยวมาชม แล้วก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นแปลงสาธิตในเรื่องของการปลูก ต้นไม้เนาะ แปลงสาธิตในการปลูกต้นไม้ แล้วก็ใช้ สารอินทรีย์เนี่ย เรียกว่าอินทรีย์สารล้านปีของ High Workshop ด้วยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมเนี่ย คือดินมันแข็งอะเนาะ ดินมันแข็งกระด้างนะครับ และการปลูกต้นไม้เนี่ยบางครั้งก็ การเจริญเติบโตก็ช้านะครับถ้าเกิดว่าในช่วงที่ไม่มีในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับดินก็จะรู้สึกว่ามันแข็งสักนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะแข็ง เพราะว่าเราจะใช้บริเวณตรงนี้นะครับ
มะเขือหวาน
เป็นแปลงสาธิตใช้
แม่พามาเก็บมะเขือหวาน
สารล้านปีของไฮเวอร์ช็อป
ที่สวนสถาน
นะครับ และต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับ
ภาวนา มี ผลไม้
อ้อมไปนู่นด้วย
ก็จะเป็นทั้ง
มีกล้วย
ต้นไม้
มีคนละ
ไม่ต้องบรรยายเดี๋ยวพี่บรรยายเอง
ยืนต้นเป็นร่มเป็นเงาอย่างเช่น ต้นยางนา ต้นว่า ต้นประดู่ ต้นสะเดานี่ใช้เป็นผักได้นะครับ
เราหันมาทางนี้
นำมาเป็นอาหารได้ แล้วก็ยังมีต้นขี้เหล็กนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันที่เราปลูกไว้ นะครับอันนี้ก็คือเราจะปลูก แล้วก็ยังมีต้น
โอ้สวยงามมากเลย
มะขามป้อมต้นสตอ นะครับอันนี้เราก็ปลูกไว้เช่นเดียวกันแล้วก็มีต้นติ้วนะครับและต้นผักหวาน นะครับอันนี้เป็นของธรรมชาติแท้ๆเลยเราก็ปลูกไว้เช่นเดียวกันนะครับ
มาทางนี้ด้วย
แล้วก็ยังมีผักสวนครัวรั้วกินได้ด้วยนะครับตรงนี้เราปลูกเนี่ยก็คือปลอดสารพิษ 100% ก็จะมีผักบุ้งมะละกอ มะเขือคะน้า ถั่วฝักยาวนะครับส่วนผลไม้ต่างๆเราก็จะมีอะโวคาโด
รออีก
มะยมชิด
ต้องมี 2 ปี
นะครับขนุนทุเรียน
2 ปี 3ปีมันจะ 4 กิโลเนี่ย
มะปรางเงาะมังคุดชมพู่เราก็ปลูกไว้นะครับแล้วก็ยังมีต้นมะกรูดข่าตะไคร้เนี่ยเราก็ปลูกไว้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ใช้ ต้นกล้วยตรงนี้นะครับเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยถ้ามีโอกาส กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์พร้อมด้วยทีมงานจิตประภัสสร อยากจะขอเชิญชวนบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับมา ที่อำเภอจุนนะครับตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา อยู่ห่างจาก ตัวอำเภอเนี่ยก็ประมาณสัก2 กิโลเศษๆนะครับไม่ไกลนะเลยเป็นนิดหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็คืออ่างน้ำ ธรรมชาติของตำบลห้วยข้าวก่ำนะครับ สำหรับวันนี้กระผมบรรจง ก็ได้นำภาพดีๆภาพสวยๆภาพงามๆซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับมาฝากสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าก็จะนำภาพสวยๆงามๆมาฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วย ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ